บทที่ 8 เป็นการจัดการคำถามในฟอร์มนะครับ ใน EzForm ก็ ใน ตอนล็อกอินในนามของเราที่สร้างฟอร์มไว้แล้วเนี่ยนะครับ อย่างเช่น My Survey ใน My Survey ก็มี คำถาม นะครับ ที่เราสามารถที่จะไปจัดการอะไรต่ออะไรได้นะครับ การจัดการคำถาม มีเครื่องไม้เครื่องมือ ติดอยู่กับตัวคำถามเนี่ย สิ่งเหล่านี้นี่นะครับ มีอะไรบ้างเนี่ยเรามาดูกัน อันแรกนี่นะครับก็คือแก้ไข รูปปากกานี่แก้ไข นะครับ แก้ไขจาก พวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำถามตัวแปร แล้วก็ประเภทของคำถาม นี่การแก้ไขนี่ถ้าเกิดว่าเก็บข้อมูลไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็เก็บไปแล้ว 1 หรือ2เนี่ยคือ male female ถ้าเรามาแก้ตรงนี้ เป็น 0 กับ 1 เนี่ยมันจะ แก้ไปทั้งหมดนะครับ แก้ไปทั้งหมด ซึ่งบางทีความหมายจะเพี้ยนก็คือยกตัวอย่างเรามาแก้ตรงนี้เป็น female แล้วตรงนี้เป็น male เนี่ย มันจะผิดหมดเลยนะครับ เพราะนั้นการแก้ไขนี้ต้องพึงระวังนะครับ ถ้าเก็บข้อมูลไปแล้วเนี่ย การแก้ไขจะต้องมี เปิด version control ก่อนเสมอนะครับ ซึ่งได้กล่าวไปแล้วในบทที่แล้วนะครับ ก็คือ ตรงที่ ถ้า back ไปที่ฟอร์มนี่นะครับ จะมีตรงนี้อยู่ นะครับ ต้องมี คือต้องตอนแรกก็คือต้อง setting ตรงนี้แล้วก็ว่า enable version control ที่นี่แหละ ถึงจะไปแก้ได้นะครับ ไม่งั้นเพี้ยนหมด แล้วก็ มีปัญหาเลยครับ ที่ไม่มีใคร ช่วยได้ ช่วยด้วยความยากลำบากนะครับ ยังดีที่ตรงนี้มันมีไอ้เขาเรียกว่า log change log อยู่ว่า form เปลี่ยนตัวแปรจากอะไรเป็นอะไรไปเมื่อไหร่นะครับ ก็พอที่จะตามแก้ได้ แต่ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ อันนี้คือเรื่องแรกที่อยากจะ สื่อให้เข้าใจกันในเรื่องของเครื่องมือการแก้ไขนะครับ แก้พวกนี้ ไม่มีปัญหา แก้ตัวแปรก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่แก้ตรงนี้มีปัญหานะครับ ให้พึงระวัง ถัดมาครับ อยากจะแก้ไขอะไรเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงนะครับ เป็น ใน setting เนี่ย จะไม่มีผล นะครับ ก็แก้ไปเลยประดับประดาเพิ่มสีสัน นะครับ ของข้อคำถามหรือว่าของ area นะครับ พวกนี้ จัดการได้หมดเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ short hint เพิ่ม short hint ก็คือ คำอธิบายนะครับ เป็น อธิบาย ในแต่ละข้อนะครับ ซึ่ง บางทีเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ เราก็ใส่ รายละเอียดไว้เลยว่า หมายถึงอะไร เป็นการอธิบายการกรอกข้อมูลในข้อนี้แหละนะครับ หรือเป็น pop up ที่เวลา เอา คลิกแล้วเกิดมาเป็นแท็บนี่นะครับ ในข้อคำถามเนี่ย ตรงนี้ได้นะครับ เป็น help นะครับ เนี่ยได้ แล้วก็พวกนี้ก็คือลองเล่นดูเลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ มีตรงนี้อยู่ที่เราใส่เข้าไป สีแดงก็เปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมครับ สีแดง พอ preview ปุ๊บเนี่ย มีตัว question mark อยู่ตรงนี้ นะครับ คลิกปุ๊บเนี่ยมันจะเปิดแท็บให้เลย ในเรื่องของ help ว่าจะใส่อะไร ถ้าคลิกเป็นแท็บนะครับ แล้วนี่คือ hint short hint ก็คืออธิบายข้างล่างไว้เลย นะครับ นี่คือ ตัวอย่างของแก้ไขนะครับก็ไปเพิ่มไปเติม พวกนี้เอา นะครับถ้ามันรกมากเราก็ไม่ใส่ แล้วก็ให้เป็น pop up over อย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ไม่เปิดแท็บใหม่คลิกปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย อันนี้ก็จะทำให้การเก็บข้อมูลวิจัยนะครับ มีคุณภาพมากขึ้น เพราะว่าคู่มือแปะอยู่ในนี้ได้เลย นะครับ อันนี้ เครื่องมือแก้ไข คราวนี้ตรงนี้เป็น โคลนก็ว่าได้นะครับ เป็น duplicate ขึ้นมานะครับ สมมติบางทีมัน เป็นอย่างนี้นะ เอาอย่างนี้แล้วกัน เอา duplicate ปุ๊บ <coughs> เนี่ยมันขึ้นมาแบบนี้เลย นะครับ ก็เหมือนกันนะ เราคลิก preview ดูนะครับ มีเสียงอยู่2อัน เหมือนกันทุกประการ ก็คือโคลนนั่นแหละนะครับ เพื่อการจัดการแก้ไขที่ง่ายๆนะครับ เช่น เราอาจจะใส่ว่า ทำงานไหม นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น yes ตรงนี้ใส่ศูนย์ก็ได้นะครับอันนี้เป็นรหัส ยกตัวอย่างนะครับคือพูดง่ายคือเอาโครงสร้างเดิมๆแต่ว่าแก้ไขนิดหน่อย เพราะว่าขี้เกียจไปทำอะไรมากก็ โคลนมาเลยเนี่ยคือโคลนนะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากได้เป็น Library นะครับ ยกตัวอย่างอันนี้มันค่อนข้างเยอะเนี่ย เอาใส่ไว้เลยใน library อันนี้เป็น question library question library เนี่ยมันจะอยู่ที่นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือของผมที่ล็อกอินอยู่ ยังไม่มีสักตัวนะครับ ผมอยากได้ question library ที่จะเอาไปใช้ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มนี้หรือฟอร์มอื่นนะครับ เอาฟอร์มนี้ก่อนนะครับ ผมจะคลิกปุ๊บตรงนี้นี่มันจะ copy ไว้ใน library แล้วนะครับ การเอาไปใช้ในฟอร์มเดียวกันมันก็เหมือนกับโคลนนะครับ พอคลิก library ตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีตรงนี้ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมเราก็บวก บวกก็คือใส่ไปเลย มันก็จะเพิ่มเข้ามาต่อท้ายนะครับ ไม่ใช่ติดกัน อันนี้คือคล้ายๆโคลนนะครับ แต่ว่าจุดดีของมันก็คือว่า ถ้าเราไปสร้างอีกฟอร์มหนึ่ง ไม่ใช่ไปสร้างอีกฟอร์มหนึ่งก็ได้เพราะว่าลบได้ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ก็คลิกตัวนี้เลย question library ยังอยู่ พูดง่ายก็คือว่าเป็นเหมือนโคลนข้ามฟอร์มมาได้นะครับปุ๊บลงมาเราก็ได้ตัวแปรนั้นเลยคำถามนั้นเลย มาที่นี่นะครับ ที่เปิดดูปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นเลยมาแล้วเนี่ยครับนะครับคลิก question library นะครับ อันนี้ก็คือลบนะครับ ลบคำถามนี้ออก ลบคำถามออก มีอะไรอีก นี่ขยายหรือย่อขยายนะครับ ถ้ามันเล็กๆก็ย่อลงมานะครับ ถ้ามันค่อนข้างพื้นกินพื้นที่ก็ขยายไป เราอยากให้มันเป็น horizontal นะครับ ที่มีทั้ง 4 คอลัมน์เลย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขยายได้อีกอย่างเงี้ยครับ ย่อมาได้อีก ขยายได้อีก เลื่อนหานะเนี่ยครับ ลากเอาเมาส์เอาเมาส์มาวางให้เห็นรูปมือนะครับ ลากเอาเพศอายุตรงนี้นะครับ คือลากเปลี่ยนแปลงได้ ขึ้นเป็นลงได้นะครับ เพิ่มลายเส้นว่างเลื่อนตรงนี้ลงมา พวกลากนะครับมีอยู่ใต้เส้นอะไรพวกนี้นะครับ ก็นี่เครื่องมือของการจัดการฟอร์มในเชิงของตัว toolbar นะครับ อยู่ตรงนี้ คราวนี้มีส่วนอื่นที่เป็นการจัดการในระดับ อันนี้ไม่ใช่ฟอร์มนะ จัดการ ข้อคำถามนะครับ จัดการข้อคำถามในระดับ ยกตัวอย่างนะครับ อายุเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ sensitive diagnosis ยกตัวอย่างนะครับ ไม่อยากให้ใครเห็น การวินิจฉัยนะครับ มันก็จะอยู่ที่ ก่อนหน้านั้นเนี่ย data sharing เรามี การจัดการในเรื่องของ read only ในเรื่องของคำนวณใช่ไหมครับ ยังมีเรื่องของการบอกว่าต้องมีความยาวเท่าไหร่ด้วยนะครับ ให้มีคำอะไรใส่เข้าไป แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็น sharing นะครับ sharing เนี่ยคำถามนี้นะคำถาม อายุตะกี้เนี่ย จะซ่อนหรือเปล่า เห็นไหมครับ ซ่อนแล้วก็เห็นเฉพาะ คนนี้ เราก็จะมาเลือก คือพูดง่ายคือมีคำถามแต่ว่าซ่อน หรือว่าซ่อน สำหรับบางคน หรือว่า ซ่อน ในบางกรณี นะครับ ก็เลือก field ที่จะ ให้เป็นเงื่อนไขนะครับ หรือว่า protect ด้วย password ก็ใส่ password เข้าไป ถึง คน เห็นข้อมูลเห็นตัวแปรอยู่ยกตัวอย่างนะครับ ใส่ตัว password เข้าไปที่จะเห็นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อัปเดตเนี่ย ต่อให้ มีข้อมูล นะครับ ต่อให้มีข้อมูล ตรง ตะกี้คือซ่อนตรงนี้ sharing แล้วก็ password นะครับอัปเดตอยู่ในนี้แหละ อันนี้เจ้าตัวก็จะเห็นอย่างนี้แหละนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราแชร์ให้ demo นะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยดูกัน อันนี้เป็น เอา assign แล้วกันนะครับ assign ให้ demo เนี่ย assign แล้วนะครับลองเข้าไปใน demo ดู Demo ก็อยู่ที่ assignment เนี่ย demo ก็เห็น นะครับ ซึ่งแน่นอนเขาจะเข้ามาดูที่นี่ก็ได้นะครับ หรือ easy entry ก็ได้นะครับ พอคลิกปุ๊บ เดี๋ยวดูข้อมูลเขาข้อมูลพวกนี้ เห็นไหม ข้อมูลที่มีอยู่แล้วเนี่ย มัน protected นะครับ for authorized person only ถ้ารู้รหัสปุ๊บ ใส่เข้าไป แล้วก็เปิดล็อก ถึงจะเห็นนี่เป็นต้นนะครับ เป็นรูปแบบของการแชร์ ที่มีการ protect เพราะฉะนั้นข้อมูลที่มันค่อนข้าง sensitive นะครับ เราใช้รูปแบบการแชร์ที่หลากหลายตรงนี้ได้ตามวัตถุประสงค์เลย ก็คือ ในระดับฟอร์ม นะครับ ไปแก้ที่ sharing setting นะครับ เจ้าของฟอร์มนี้จัดการเนี่ยก็เห็นได้หมดแหละนะครับ หรือมี condition เป็น ในเชิง condition ไหน ถ้าเกิดว่าการ hide condition นะครับ หรือจะให้เตือน มี warning message จะให้โชว์ให้เตือน หรือพวก record creator เนี่ยนะครับ จะให้แบบ ให้เห็นคือคนที่พิมพ์เนี่ยบางที ตามสิทธิ์นี้นะครับ สิทธิ์พื้นฐานนี้ก็คือใครคีย์ใครได้ แต่บางทีเนี่ย ก็เห็นตามที่เราแชร์ ในระดับตัวฟอร์มนะครับ หรือว่า ให้เห็นตลอดนะครับ คือบางทีเนี่ยเจ้าของข้อมูลเนี่ยมัน อาจจะบอกว่า คือคำว่าเจ้าของข้อมูลก็คือเป็นคนคีย์นะครับ ซึ่งคนคีย์นั้นอาจจะเป็นคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นก็เลยไม่หลังจากคีย์เสร็จไม่ให้เห็นเลยเนี่ยก็มีการเซตพวกนี้ได้ Record Creator นะครับ เพราะฉะนั้นในระดับ ฟอร์มเราก็มีการจัดสิทธิ์การแชร์ในระดับคำถามคือเรียกว่าระดับ item เนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ age เนี่ย ก็มีรูปแบบของการแชร์ ที่มีการรักษา ชั้นความลับความปลอดภัยของข้อมูล อย่างละเอียดรอบคอบทีเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Question Library ที่เอามาไว้จัดการนะครับ ในเรื่องของ ว่าเรา มีการแชร์ข้อมูลที่เป็นมาตรฐานเพื่อเอาไว้ใช้นะครับ ว่าถ้าเป็นเรื่องเดียวกันก็ต้องมาใช้ตรงนี้ไม่ใช่ต่างคนต่างใช้ มันก็จะเป็น Public นะครับ Archive ไว้ที่นี่กลายเป็น Public เพื่อที่จะ สามารถ ใช้กันแบบ เรื่องเดียวกันก็ถามเหมือนกันนะครับ อย่าไป ดัดแปลง ซึ่งมันจะเข้ากันไม่ได้เวลาเราออกมารวบรวมกันอยู่ในองค์กรเดียวกันอะไรแบบนี้เป็นต้น นี่ก็จะเป็นพวก สัญลักษณ์เฉยๆนะครับ นี่ก็เป็น คุณสมบัติของ ในระดับของ item ของคำถามนะครับ